สวัสดีครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในคลิปนี้นะครับ อยู่ที่นานะครับ ตอนนี้ โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับ แต่วันนี้ผมสิพามาเบิ่งข้าวดำนะครับ ที่ผมได้ดำไว้ นี่นะครับสองไร่นี่พื้นที่หนึ่งไร่นะครับ ครับ ดำได้ประมาณสามอาทิตย์ครับ เบิ่งไหมครับพี่น้อง เป็นแปลงดำจะเฮ็ดเกษตรอินทรีย์นะครับ ตัวนี้บ่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะครับ ครับผม เบิ่งครับ สังเกตเบิ่งนาดำนี่สีเขียวนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังนะครับ นี่นะครับ เขียวงามตัวนี้ก็น่าจะกำลังแตกกอนะครับ แต่ว่าบางหันมันแล้งประมาณยี่สิบมื้อครับฝนบ่ตกมันก็แห้งนี่ นี่เพิ่นตกมาบางพายุเข้านี่ครับ งามครับ สังเกตว่านาดำนี่สิบ่มีหญ้านะครับ แล้วก็ข้าวก็เขียวครับ เขียวเองเลยครับบ่ได้ใส่ปุ๋ย เบิ่งติดกับนาหว่านนะครับ นี่นะครับ ข้าวหว่านสิเป็นทรงนี้ครับ ออกเหลืองๆเขียวๆแหน่แล้วก็หญ้าก็หลายนะครับ จั่งใดก็ฝากติดตามเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามันสิให้ผลผลิตดีบ่นะครับ สิบ่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับสิใช้เป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็พวกฮอร์โมนที่เฮ็ดขึ้นแล้วก็ฉีดพวกน้ำหมักนะครับ เนี่ยเป็นแปลงทดลองสองแปลงแล้วย่างไปเบิ่งนี่นะอ๋อเขตว่ามีปลานะครับ ปลาแล่นครับผมนี่ครับ เบิ่งก็เป็นตาเบิ่งนะครับ สะอาดหูสะอาดตานี่ครับสองไร่นี่พื้นที่ไร่หนึ่งนะครับ ผมวัดเบิ่งแล้วครับ จั่งใดก็ฝากติดตามเบิ่งนะครับว่ามันสิได้ผลผลิตดีบ่ถ้าเราเฮ็ดกินส่ำเราสิเฮ็ดกินนี่จักสองไร่ถ้าแม่นดำเอานี่สิสิดีบ่นะครับ ลดต้นทุนดีบ่ครับถ้าเบิ่งผลผลิตนำกันครับ ติดตามต่อไปคลิปของผมเรื่อยๆนะครับก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับผม ครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ฝากติดตามเบิ่งนาดำอินทรีย์ของผมนะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับผม ครับสุดท้ายนี้ก็ขอจบส่ำนี้นะครับ ขอบคุณครับผม